สวัสดีครับทุกคนก็ พบกับผม Yasuo นะครับ อันนี้คือคลิปประกาศเนาะจากผมเองครับ Yasuo นะ ก็ คือณปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกแบบ คือตอนนี้จะร้องไห้แล้ว คือจะร้องไห้จริงๆด้วยคือเห็นแบบ คือมันมีความสุขอะมันมีคนแบบตอบรับเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคือเอาตามตรงนะผมไปดูใน YouTube Studio มาเฮ้ยผมเห็นว่าเฮ้ยมันมีคนดูเว้ยมันมียอดวิวเว้ยคือแล้วคือไลฟ์ก็ยังมีคนดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีคนดูมียอดวิวเว้ยเอ้ยก็คือแบบอย่างคลิปเมื่อประมาณเมื่อวานมั้งไม่เมื่อวานก็เมื่อวานก่อนประมาณเนี้ย คนดูคลิปนั้นอ่ะ24คน แต่ถ้าถามว่าเป็น24คนที่แบบอะไรไหมคือผมรู้สึกดีใจมาก มันเป็น24คนที่แบบ คือน้ำตาจะไหลอะคุณน้ำตาไม่จะไหลจริงนะว่ามันเป็น24คนที่แบบมันมีคุณค่าอะคุณคือคนทุกคนกับผมมันมีคุณค่ามากเลยเว้ย สำหรับผมให้คุณค่าคนดูทุกคนผมแบบ ผมจะใส่ความ entertain กับช่องนี้มากๆผมจะตั้งใจทำช่องนี้ให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการตอบแทนผู้ชมที่มาดูผมมาอะไรผม มาแบบว่ามา active กับผมมาพูดคุยดูไลฟ์อะไรมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยผมจะพยายามตอบแทนคุณให้ได้มากที่สุด คือผมเห็นมาแล้วว่า2คอมเมนต์คอมเมนต์แรกอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่แต่ผมก็รู้สึกดีใจที่คุณมาคอมเมนต์นะแต่น่าจะลบไปแล้วมั้งแหละมั้งของเดือนก่อนเนาะ แล้วก็เมื่อวานอันนี้เป็นคอมเมนต์ของเมื่อวานน่าจะเป็นไลฟ์เมื่อเช้าวะ ไลฟ์ประมาณตอนเย็นอะน่าจะเป็นไลฟ์ของ Legend of Runeterra แหละคุณ คือแบบผมรู้สึกดีใจมากกับการที่แบบมีคนมา ขอให้ผมทำต่อคือแบบ เฮ้ยคือมันดีใจจริงนะเว้ยคือมันจะร้องไห้จริงแบบ คือคุณมันเป็นกระแสตอบรับที่ผมรู้สึกแบบดีใจอ่ะ คือตั้งแต่ทำช่องมาตั้งแต่ช่องนี้กำเนิดมาผมไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลย คือแบบผมรู้สึกแบบ น้ำตาจะไหลอ่ะคือดีใจอ่ะดีใจจริงอ่ะเนี่ย ดีใจจริงเนี่ยน้ำตาจะไหลจริงด้วยนะ คือแบบ <laughs> อีกนิดหน่อยน้ำตาก็จะไหลแล้ว ก็โอเค ป่าประกาศอันนี้คือ ก็ถามว่าช่องเราอนาคตจะเป็นยังไงช่องเราครับผมก็จะมีเกม Legend of Runeterra เนาะกับเกม Hearthstone ในหมวดแบบ Battleground เป็นเกมหลักและอนาคตไม่ต้องอนาคตก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ครับจะมีเกมไลฟ์ซีรีส์ใหม่ของเราแกะกล่องออกมาด้วยคือเกมROV ครับผมจะมี ROV Live นะฮะก็ไม่รู้จะทุกวันไหมแต่ผมจะใส่มาด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะปรับทำเป็นตารางเวลาว่าเฮ้ยวันไหนจะมีไลฟ์อะไรบ้างจะมีไลฟ์กี่โมงเพราะตอนนี้ผมยังต้องแบ่งค่อยๆแบ่งเวลาอยู่เพราะณปัจจุบันนี้ผมเป็นแอดมิน2ดิสแล้วด้วยณปัจจุบัน แต่ถ้าถามว่าเอ๊ะคือตอนนี้ผมต้องพยายามใส่ใจกับดิสใหม่ของผมอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าผมจะทิ้งดิสเก่าไว้ผมคงทิ้งไม่ได้หรอกครับเพราะว่า อย่างดิสเก่าอ่ะมันเป็นจุดกำเนิดของผมเองมันคือจุดกำเนิดของ Yasuo ณปัจจุบันครับมันเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้ผมได้ ปิ๊งประกายแล้วก็ทำช่องMeeting of Runeterra ของ Yasuo ขึ้นมาเนาะก็ คือผมแบบคือผมทิ้งดิสนี้ไม่ได้จริงๆผมรู้สึกเสียดายมากมันเป็นความทรงจำที่แบบคือผมอยากจะทำต่อไปอ่ะคืออย่างน้อยผมอยากจะตอบแทนด้วยเว้ยที่แบบมันทำให้ผมมี Meeting of Yasuo ในวันนี้ คือมันทำให้ผมมีรู้สึกแบบมีแรงกำลังใจในการทำคลิปในการ live stream ในอนาคตมากเลยเว้ยกับยอดวิวเนี่ยค่ะคือนี่แค่24วิวอ่ะผมยังมีกำลังใจอ่ะคือคุณคิดดูดิ ว่าผมต้องให้แบบให้ความสำคัญกับคนดูทุกคนขนาดไหนอ่ะ คือ ใครที่อยากจะติชมทุกคนสามารถติชมผมได้นะฮะคือคุณอยากจะบอกว่าไอ้ผมควรจะปรับปรุงต้นไหนหรือว่ามีอะไรแนะนำไหมคุณสามารถแนะนำได้ที่ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็นั่นแหละเนาะ ส่วนหนทางติดต่อเดี๋ยวผมจะทำการทิ้ง Discord ทิ้งลิงก์ Discord ของ Meeting of Runeterra กับลิงก์ Discord ของBUTTERFLY ดิสใหม่ของผมเองนะฮะที่ผมเป็นสังกัดอยู่ด้วยเนาะตอนนี้นะปัจจุบัน ก็เป็นอันนึงของ Legend of Runeterra เนี่ยครับ Meeting of Runeterra ส่วนBUTTERFLY เนี่ยผมจะเป็นของ ROV ครับอันนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเป็น ช่องทางติดต่อของ Discord ไว้เนาะ แล้วถ้าเกิดถามว่าเอ๊ะแล้วงานอ่ะงานจะปนกันไหมผมว่าไม่ปนกันครับผมจะทำให้งานสองฝั่งมันสมดุลและดีที่สุดผมจะดูแลให้ดีเท่าที่ผมจะทำได้เท่าที่ผมแบบจะ คือจะมีความสามารถพออ่ะ ก็เอาล่ะ สำหรับคลิปประกาศ ความดีใจ วันนี้มีเพียงเท่านี้ ก็ใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ ถ้าเกิดแบบอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าผมดีใจขนาดไหนคุณก็สามารถกดแชร์ได้ก็แล้วกันเนาะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะตามสบายครับผม แล้วก็ใครที่คอมเมนต์ก็ผมก็จะกดหัวใจให้เหมือนกันเลยเนาะตอนนี้ก็แบบผมก็จะแบบมีการคอมเมนต์ตอบอะไรเงี้ยปกติเพราะผมเป็นคนที่แบบ active กับคนดูทุกคนอยู่แล้วผมชอบคนดูทุกคนอยู่แล้วครับ คือยิ่งคนมาดูเยอะผมเยอะผมยิ่งดีใจ เอาล่ะคลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้จริงๆแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าไม่เคยเวลาเดิมและก็ live stream เหมือนกันด้วย bye ครับ เศร้าผมรู้สึกแบบมันไม่เศร้าอย่างนั้นมันรู้สึกแบบดีใจมากอะ